สวัสดีมิตรรัก FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรไทยทุกคนทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ วันนี้มีรถไถเข้าใหม่ มานำเสนอครับเอามาให้ดูมาให้ชมกันครับ ได้เจ้านางฟ้า M5000 เข้ามานะครับ โอ้โห สวยหยาดเยิ้มหยดย้อยเลยคันนี้ สวยๆเดิมๆครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดินหน้าแล้วก็ผาน6นะครับ ตัวนี้เป็นรถขนาด 50 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบครับ ขนาด 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับผม ตัวนี้เป็น รุ่น M5000 50 แรงม้านะครับผม เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับสำหรับคันนี้นะครับผม รถสภาพสวยเดิมสวยเดิมทุกจุดเลยคันนี้ เครื่องไม่เคยแกะนะครับผมไม่เคยตัดท่อนคลัตช์นะครับ คันนี้ สำหรับคันนี้มาในราคาพิเศษมาในราคาย่อมเยาแน่นอนครับ แต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับ สวยๆสดๆหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลังคาเดิมแตกมานะครับผม จากปกติคันนี้จะขายอยู่ 329,000 บาทนะครับ วันนี้ไม่ขายครับวันนี้ 329,000 ไม่ขายครับเอาราคาพิเศษกันเลย จัดราคาพิเศษจัดราคาโปรโมชั่นนะครับ 295,000 บาทแถมส่งฟรีไม่เกิน300 กิโลเมตรนะครับดูรถตัวจริงได้ที่สาขา 4 ครับ ร้านพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับผมตั้งอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับเยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับผม สนใจยังไงสะดวกยังไงเข้ามาทดสอบ ระบบทดลองขับได้เลยนะครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับสำหรับคันนี้ ท่านใดกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานถือว่า สวยจริงๆสวยสด ชั่วโมงการทำงานอยู่ 3,800 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ รถคนแก่ขับนะครับค่อนข้างที่จะ สภาพภายนอกค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับยางหลังสภาพดีมากนะครับยางหน้าก็สภาพประมาณ 60% ยางหลังเต็มๆเลยนะครับ ทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับส่งฟรีไม่เกิน300 กิโลเมตรนะครับมีของแถมให้เหมือนเดิม5รายการนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มนะครับในส่วนของน้ำอัดลมแล้วก็ น้ำอัดลม1ลังเบียร์1ลังข้าวสาร1กระสอบนะครับแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล1ถุงใหญ่นะครับแล้วก็น้ำเปล่าอีก10แพ็คนะครับส่งฟรีไม่เกิน300 กิโลเมตรรับแลกเปลี่ยนรับรีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 นะครับ 0840483799 แล้วอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0991641255 นะครับ PTO ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ สภาพสีสันสีตัวเดิมๆเลย นะครับใบมีดสวย 295,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตร ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับผมเองพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิน ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ให้การอุปการะสินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมา และตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม ครับผม สวัสดีครับ